นะคะพี่ถนอมมีสายทางบ้านค่ะสายแรกของเราวันนี้คุณอมรสวัสดีคุณอมรค่ะ
นะครับ
สวัสดีครับผม
จ้าจากที่ไหนคะเนี่ย
คุณอมรที่เขียนจดหมายมาเนี่ย
อ๋อเขียนจดหมายหาพี่ถนอมใช่ไหมคะ
น้องจิมมี่อ่านของคุณอมรก่อนแล้วกันนะ
ค่ะเดี๋ยวอ่านคร่าวๆนะคะคุณอมรนะคะบอกว่า
ครับผม
เขียนจดหมายมาจากอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะคะเรื่องก็คือซื้อรถยนต์มือสองที่เต็นท์รถยนต์เมื่อปี 2558 ในราคา 200,000 บาทค่ะ
นิดเดียวนะครับคุณอมรคุณเปิดทีวีอยู่หรือเปล่าครับ
ไม่เปิดครับ
เสียงมันตีกลับมานิดหนึ่งนะโอเคต่อเลยครับ
เสียงสะท้อนใช่ไหมคะจากผ่อนไปได้16งวดงวดละ 3,000 บาท แล้วก็ ผ่อนไปแล้วประมาณ 90,000 กว่าบาทนะคะจากนั้นก็ไม่ได้ส่งมาตั้งแต่ปี 2559 แล้วก็ปล่อยให้เขามายึดรถไปไม่ได้ติดต่อกับเต็นท์รถอีกเลยซึ่งเขาก็ส่งจดหมาย มาเรื่อยๆมาทวงใช่ไหมคะต่อมาเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาทางเต็นท์รถยนต์โทรมาให้เสียค่าส่วนต่างจำนวน 85,000 บาท
ครับ
ตอนนี้ตกงานมาสมัครเป็นอสม.ที่อำเภอพิษณุโลกมีแม่ที่ต้องดูแลด้วยที่ดินประมาณ3ไร่ ทางเต็นท์รถยนต์ขู่จะฟ้องร้องให้คุณอมรเอาที่ดินไปขายเพื่อมาใช้หนี้ส่วนต่างนี้ก็คือ 85,000 บาทเหลือ 35,000 บาททางคุณอมร จะเสียที่ดินตรงนี้หรือเปล่าเหมือนขอคำแนะนำใช่ไหมคะคุณอมรคะ
นี่ที่เนื้อความในจดหมายที่คุณอมร
ครับผม
อืม
ถามมานะ
ค่ะ
อันนี้คุณเป็นคนไปซื้อรถใช่ไหม
ใช่ครับ
ผ่อนไม่ไหวเอาไปคืนเขาเขาก็เรียกส่วนต่างใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
ส่วนต่างเท่าไหร่นะตอนนี้สรุปอีกทีหนึ่ง
80,000 กว่าบาทครับ
80,000 กว่าบาท
ครับผม
ก็มีทางเดียวแหละมีทางเดียวที่คุณอมรจะต้องไปเจรจากับเขาขอส่วนลดหน่อย ขอส่วนลดมาสัก 60,000 ได้ไหมแล้วก็ขอผ่อนชำระ งวดแรกจ่ายเป็นก้อนให้เป็นก้อนเป็นเรื่องเป็นราวนิดนึงนะครับสัก10,000 20,000ได้ไหมที่เขาพอจะมั่นใจว่าเราจะรับผิดชอบเขาแน่ นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ผ่อนเป็นงวดเดือน นะครับจนกระทั่งครบกำหนด สมมุติว่า 80,000 กว่าบาทนี่ใช้เวลาผ่อนสัก1 ปีเขายอมไหมไปเจรจากับเขาแบบนี้
ค่ะ
ถ้าเจรจาเขายอมเขาก็ไม่ฟ้องเรา
อืม
ถ้าเขาไม่ยอมเขาก็ไปฟ้องนะครับและนี่เป็นคดีผู้บริโภคมันฟ้องกันง่าย นะครับเพราะเราผิดนัด
อันนี้ฟ้องกันได้ใช่ไหมครับ
ฟ้องได้อยู่แล้วครับ คุณฟังผมอย่างเดียวเลยนะคุณฟังเลยที่พูดเนี่ยก็คือเขาฟ้องคุณแน่ถ้าว่าคุณไม่ชำระหนี้ให้กับเขาเนี่ยนะเพราะงั้นวิธีการเนี่ยเวลาฟ้องเนี่ยบางคนบอกเฮ้ยช่างมาปล่อยให้เขาฟ้องพอเขาฟ้องก็กลับมาเจรจาแล้วก็ต้องเสียค่าทนายความอีก
ไม่ชำระ อืม ค่ะยืดเยื้อไปอีก
เห็นไหมค่าทนายความค่าอะไรของเขาอีกเนี่ยเพราะฉะนั้นวิธีการดีที่สุดก็คือว่าอย่าบอกว่าไม่มีตังค์ ถ้าไม่มีตังค์ก็ถูกฟ้องเท่านั้นเองครับ
ค่ะ
และถ้าถูกฟ้องแล้วไม่มีตังค์อีกเขาก็ดูว่ามีทรัพย์ให้ยึดไหมเอามีที่เขาก็ยึดที่ไปขายครับ
อืม
เพื่อจะเอาหนี้เขา 85,000 พร้อมดอกเบี้ยนั่นแหละและดอกเบี้ยตราบเท่าที่ยังฟ้องไม่จบและยังบังคับคดีไม่ได้ยังขายไม่ได้เนี่ยดอกเบี้ยมันจะขึ้นต่อไปเป็นแสนกว่านะขึ้นไปทุกวันนะดอกเบี้ยไม่หยุดเลยอะครับ
ค่ะ อืม หนี้เพิ่มไปอีก
เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดคุณอมรนะครับซึ่งหลายท่านเนี่ย
ครับ
ได้โทรศัพท์มาฝากคำถามในลักษณะแบบนี้ในฐานะคนซื้อคนค้ำเนี่ยแบบนี้เยอะ
ค่ะ
เพราะงั้นบางทีตอบท่านเดียวเนี่ยท่านอื่นเนี่ยเอาเป็นตัวอย่างเดียวกันได้เลยไม่ต้องแบบว่าเอ้ยต้องตอบทุกคนนะ
ค่ะ ลักษณะคล้ายๆกัน
ถ้าเราซื้อแล้วเราไม่ผ่อน นะครับเอารถไปคืนแล้วนะครับและมีส่วนต่างอันนี้เขาก็มาเรียกส่วนต่างของเราอีกได้ ไปเจรจาเขาครับคุณอมรครับ
ครับผม
อืมนะ
ครับขอบคุณมาก
นะ
คะ
ครับผม
ก็เจรจาขอส่วนลดลงมาก่อนนะแล้วขอผ่อนชำระรายเดือนอีกทีหนึ่งตอนแรกของวดบอกงวดแรกผมจ่าย10,000ก่อนได้ไหมสมมติอย่างเงี้ยดูซิเราจ่ายได้เท่าไหร่เอาความจริงใจไปเจรจากับเขาอย่าใช้วิธีการโทรนะถ้าโทร
อา ค่ะ
ครับผม
เนี่ยเราต้องรู้ว่าคนที่รับสายโทรศัพท์เป็นเจ้าหน้าที่ไม่ใช่คนที่มีอำนาจตัดสินใจได้
อืม ค่ะ
ครับผม
เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปเจรจาตั้งหลักเลยว่าเราพร้อมแค่ไหนนะ 1
อืม
ผมมีการแล้วการชำระนี้เราต้องเขาต้องมีเอกสารอะไรมาให้เราไหมครับ
ปีผมผ่อนได้หมด ก็ต้องมีเอกสารทุกครั้งแล้วเวลาเราชำระเนี่ยนะครับเวลาเราจ่ายเงินให้กับเขาเนี่ยนะต้องมีหนังสือเป็นใบเสร็จออกมาให้เราต้องเก็บไว้เป็น
ค่ะ
ครับผม
หลักฐานและใบเสร็จพวกนี้อย่าให้หาย
ใช่ค่ะ
วันหนึ่งเนี่ยเวลาเราผ่อนค่างวดไปแล้วเนี่ยนะครับแล้ววันหนึ่งมีปัญหาแล้วเราถูกฟ้องนะครับแล้วก็มาเรียกเงินเราเนี่ยเรียกสูงสูงปั๊บเรามาเถียงได้ไงนี่ไงใบเสร็จผมจ่ายไปแล้วเท่านี้ทำไมคุณจะมาฟ้องผมอีกเท่านี้ล่ะ
อืม
มันฟ้องเกินไปนี่เรียกเกินไปเรียกมากไปนี่ผมจ่ายไปแล้วเท่านี้แล้วไหนหลักฐานนี่ไงใบเสร็จ
ค่ะ
บางคนก็ไม่ได้เก็บใบเสร็จไว้นะครับทิ้งทิ้งคว้างๆพอเขาฟ้องปั๊บอ้าวผมจ่ายไปแล้วแล้วไหนล่ะหลักฐานไม่มี
สำคัญคือหลักฐานอืมนะ
เรียบร้อยเลย
อ๋อครับผม
คะ
นะต้องเก็บหลักฐานต้องได้ใบเสร็จทุกครั้ง
ครับ
อืม
นะ
ครับผมครับ
โอเคนะสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะอืม
อุตส่าห์เขียนจดหมายมาจาก